3 เทคนิคโพสท่าสำหรับผู้หญิงที่สวมชุดไทยครับ หนึ่งนะครับ ท่าถือพวงมาลัยครับ ให้คิดเสมอว่าเราถือพวงมาลัยอยู่ในมือนะครับ ถือสองมือครับ ถือมือข้างเดียวครับ ถือสองมือครับ ถือมือข้างเดียวครับ แต่เราเอาออกไปครับ คิดเสียว่าเราถือพวงมาลัยอยู่ ถือสองมือครับ ถือมือข้างเดียวครับ ถือสองมือครับ ถือมือข้างเดียวครับ สองนะครับ ท่าถือร่มครับ ให้คิดเสมอว่าเราถือร่มอยู่นะครับ ดูมือที่ถือร่มนะครับ ให้เราถือร่มอยู่อย่างนี้ แต่ว่าเราเอาร่มออกแต่ยังถือร่มอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมเห็นไหมครับ จะถือสูงถือต่ำก็ได้นะครับว่ามือของเรารูปแบบการวางมือก็จะสวยงามครับ 3นะครับ พกพัดอยู่ตลอดเวลาครับ หญิงไทยสมัยก่อนก็จะพกพัดสำหรับพัดในงานต่างๆนะครับ ก็เวลาถ่ายภาพก็ถือพัดลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ ถือตลอดเวลานะครับ จะมีอะไรถือนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ภาพของเราดูสวยงาม และพัดนะครับ ผมขอแนะนำให้เป็นพัดที่มีสีสันเข้ากับเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ นั่นคือนิ้วมือของเรานะครับ จะต้องเป็นนิ้วที่กรีดกรายนะครับ กรีดกราย กรีดนิ้วครับ และปลายเท้าเราก็ต้องชี้อย่างนี้นะครับ ชี้อย่างนี้ครับ แล้วนิ้วก็กรีดกรายนะครับ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ครับ